ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไร ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงก็เปรียบเสมือนงูใหญ่ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เรามาดูในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาคมนี้การงานของท่านนั้นจะมีการเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็รู้สึกว่าจะมีงานหนักๆเข้ามาหาท่านโดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่ต้องออกแรงหรืออาจจะต้องใช้กำลังในช่วงนี้การทำงานไม่ว่าจะเป็นงาน อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้บางครั้งบางคราวนั้นตัวท่านก็จะมีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้งานที่ท่านทำนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ถือว่าท่านทำแล้วก็คุ้มกับการที่ท่านเหน็ดเหนื่อยท่านจะได้เงินได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาคมนี้งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงและทำแล้วจะทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านบางคนที่ไม่มีงานที่ว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้มีงานทำไม่ว่าจะเป็นงานใกล้งานไกลงานหนักงานเบาจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนชอบออกรับจ้างทั่วไปอันนี้ก็จะมีงานเสริมเข้ามาอีกและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำถือว่าการทำงานของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะไปสมัครงานอะไรหรือว่าท่านจะเปลี่ยนงาน อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมทำได้เพราะดวงชะตาของท่านเปิดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้งานที่ท่านทำนั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีการลงทุนอะไรหรือว่าจะไปสร้างอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จจะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนรวมถึงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจท่านในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิด อยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง สิ่งของนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกด้วย ในช่วงนี้พูดถึงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันเงินทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี้บ่อยครั้งในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงการใช้จ่ายของท่านนั้นจะมีมากพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันแต่ท่านก็มีรายจ่ายในช่วงนี้แต่การจ่ายนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นบางสิ่งบางอย่างสิ่งของในบ้านหรือว่าในครัวเรือนของใช้อาจจะมีการชำรุดหรือว่าชำรุดผุพังอันนี้ก็ต้องไปซื้อมาซ่อมแซมหรือมีการเปลี่ยนใหม่จะทำให้ท่านนั้นต้องฟักเงินฟักทองออกไปอีกก็ถือว่าไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ท่านเคยลงทุนอะไรประกอบกิจการอะไรในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลกำไรปันผลเข้ามาหาท่าน จึงทำให้ท่านนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองบางคนนั้นไปลงทุนอะไรไว้ก็จะได้ในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันแต่หากว่าท่านจะคิดลงทุนใหม่ หรือว่าจะสร้างรายได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะทำได้ทั้งนั้นท่านจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น สิ่งดีๆจะมีกับท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ก่อนถึงสงกรานต์นี้ดวงของท่านนั้นจะพุ่งแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจท่านท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสได้จับเงินทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้โชคได้ลาภท่านจะเป็นคนที่เป็นคนโชคดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนบางคนนั้นมีโชคในทางความขวัญหรือว่าได้โชคได้ลาภมาจากความมืดหรือว่าได้มาจากตัวเลขอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นกำลังมาแรงท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นกำลังพุ่งกำลังแรงเหมือนกับว่าบุญหล่นทับรับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงจะมีโชคมีลาภทุกสิ่งทุกอย่างท่านใดที่ยังเป็นโสดหรือว่ายังไม่เคยแต่งงานหรือว่ายังไม่เคยมีคู่ ท่านจะได้พบเนื้อคู่ของท่านและจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงเป็นคนดีอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองจะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่าจะมีคนเข้ามาทาบทามบางคนนั้นไปพบไปเจอเจอตามสถานที่ต่างๆอาจจะไปเป็นในเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรืออาจจะไปเจอเจอกันในที่ ชุมชนก็จะเป็นไปได้ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองในเรื่องของคู่รักคู่ครองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านจะได้โชคได้ลาภได้บุตรได้ธิดาเกิดขึ้นและจะมีสมาชิกใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงนี้จะมีโอกาสที่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของก่อนถึงสงกรานต์อันนี้ท่านระวังในเรื่องของการคบคนหรือการพูดการจาอันนี้ท่านระวังไว้อย่าใจร้อนจะพูดจะจาอะไรกับใครหรือว่าไปติดต่ออะไรกับใครเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไปติดต่ออะไรต้องใจเย็นๆไว้จะพูดจะจาอะไรอย่าใจร้อนถ้าหากว่าท่านใจร้อนอาจจะไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวงานการก็จะไม่ได้จะทำให้เสียเรื่องเสียราวได้เพราะฉะนั้นท่านต้องใจเย็นๆเข้าไว้การติดต่ออะไรการพูดอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรในช่วงนั้นให้ท่านตรวจดูหรือว่าตรวจสอบเอกสารให้ดีซะก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นลงไปในช่วงของเดือนเมษายนก่อนที่จะถึงสงกรานต์นี้บางสิ่งนั้นท่านต้องระวังบางสิ่งนั้นก็มีโชคมีลาภสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันการคบใครในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้เรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาบางคนเขาก็ซื่อตรงบางคนเขาก็คิดไม่ซื่อไม่ซื่อตรงกับเราพูดกันง่ายๆหน้าไหว้หลังหลอกอันนี้ท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ <coughs> สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่มากมายในเรื่องของการงานการงานท่านอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาเสริมหรืออาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาทำอีกถือว่าดวงของท่านนั้นมีการพลิกแปลงและมีการที่เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นเราไม่เคยคาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะทำตัวของท่านนั้น ได้ดิบได้ดีได้มั่งมีเงินทอง และจะทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนบางคนได้เป็นใหญ่เป็นโตนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาเมษายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงจะหยิบจับทำอะไรก็ย่อมมีผลสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขมีความ เบิกบานพวกลูกพวกหลานก็รักใคร่กันดีสามัคคีกันทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันในครอบครัวของท่านก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงถือว่าในช่วงนี้ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะเกิดความสำเร็จกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ดีอยู่แล้วทำอะไรก็จะเป็นผลดีในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราได้อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือในเรื่องของภูมิแพ้ในเรื่องของทางเดินอาหารอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้โดยฉับพลันหรือโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับท่านใดที่สูงอายุจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหน ก็แล้วแต่การเดินการเหินให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าไปหกล้มทำให้แข้งลาขาเจ็บหรือว่าปวดแข้งปวดขาได้เพราะฉะนั้นท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านสรุปโดยภาพรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านสิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้างก็เล็กน้อยในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของสงกรานต์ท่านอาจจะไปเหนือไปใต้ใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระวังไว้โดยเฉพาะถ้าหากว่าท่านขับมอเตอร์ไซค์อันนี้ท่านระวังไว้เป็นการดีบางทีเราก็ไปเฉี่ยวชนเขาบางทีเขาก็มาเฉี่ยวชนเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของขับรถขับราให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในช่วงของปีนี้ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ท่านดวงของท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี